ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมครับ เอ๊ะเขาบอกว่ายังไงสั่นสะเทือนไปถึงโรงพักใช้คำนี้ได้
นี่มีบ่อนเหรอ
ไม่มีบ่อนฮะแต่ว่าสั่นสะเทือนจริงๆฮะ
ครับ
ทรุดลงไปเป็นแอ่งเลยฮะเอาไปดูฮะสน.หัวหมากหลายคนมีการแชร์ภาพกันเกิดขึ้นนะครับดูภาพกันก่อนนะครับ
พังหมดเลยครับ ห้องจราจร โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ของพังครับ ของพังหมดเลยเสียหายหมดห้องคอมพิวเตอร์ เสียหายหมดงานนี้
นี่ไงหลายคนก็แชร์ไงสั่นสะเทือนไปถึงโรงพัก
ครับ
ตอนแรกถ้าใครไม่ดูภาพนึกว่าเอ๊ะคดีบ่อนคดีอะไรหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่ฮะแต่มันเป็นพื้นทรุดตัวนะครับนี่คือสภาพห้องปฏิบัติงานฝ่ายจราจรและฝ่ายสืบสวนชั้นหนึ่งของสน.หัวหมากฮะมันทรุดเป็นแอ่งอย่างเงี้ยไปประมาณสักห้าสิบเซนได้เป็นแอ่งกระทะเลยฮะ บางจุดเนี่ยทรุดหนักกำแพงกับพื้นแยกออกจากกันกลายเป็นรูขนาดใหญ่ทรุดเป็นจริงเป็นจังเลย
โอ้ทรุดจริงนะเนี่ย เออ
คุณครับตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาฮะ ตำรวจอยู่ในเหตุการณ์เพราะต้องทำงานใช่ไหมฮะได้ยินเสียงคล้ายๆพื้นมันแตกตัวรู้เลยว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์วิ่งออกมาฮะ ดีนะวิ่งออกมาทันไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
ครับ
บอกว่าจริงๆอ่ะเดิมทีตรงนี้มันเป็นที่ว่างเปล่าทางสน.ก็ยกพื้นให้สูงขึ้นให้เทียบเท่ากับถนนฮะต่อมาเนี่ยก็มีการกั้นห้องให้เป็นสัดเป็นส่วนขึ้นแล้วก็ย้ายข้าวของเข้ามาทำงานสาเหตุที่เกิดแบบนี้เขาคาดว่าเพราะปูนมันเสื่อมสภาพตามกาลเวลา ตอนนี้ประสานไปยังกองโยธาธิการสำนักงานส่งกำลังบำรุงสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เข้ามาตรวจสอบและก็ซ่อมแซมโครงสร้างใหญ่มีปัญหาไหมเขาบอกว่ายืนยันโครงสร้างไม่ได้มีปัญหานะครับ
เก้าโมงกว่าๆแล้ว อ่าก็ทางหัวหน้าจราจรก็เลยบอกว่าเอ้ยเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปดีกว่า อ่าให้เจ้าหน้าที่ที่เขามามีความรู้หรืออะไรเนี่ยให้มาดูหน่อย ซึ่งระหว่างนั้นก็สักสิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็ ทรุดตัวเก้าโมงกว่า
เอาช่วงค่ำที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับคุณบอลรัชตะ ทีมข่าวช่องวันสามสิบเอ็ดของเรานะครับลงพื้นที่นี่ฮะโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
อืม
รอยแตกเลยใหญ่กว่ามือของบอลอีกอะ
นี่ลอดเข้าไป
คิดดูฮะรอบเลยฮะ
เอาเอามือลอดไปได้เลยอ่ะ
ถูกไหมฮะคือมันเกิดรอยร้าวชัดเจนหลายจุดโดยเฉพาะบันไดทางขึ้นฮะรอยแยกใหญ่สามารถสอดมือเข้าไปได้คุณผู้ชมครับเอ๊ะโครงสร้างหลักมันไม่กระทบจริงหรือเปล่า
น่ากลัวจัง
น่ากลัวแล้วผมเป็นกังวลเป็นกังวลและห่วงแล้วฮะเขาบอกว่าห้องปฏิบัติการจราจรน่ะมีการนำกระดาษติดข้อความเขตอันตรายห้ามเข้ามาไว้แล้วนะครับภายในตอนแรกมีโต๊ะมีอะไรถูกไหมตอนนี้เนี่ยเอาตรงเอาโต๊ะเอาสิ่งของต่างๆเนี่ยย้ายออกไปด้านนอกแล้วนะครับ
ครับ
แต่การทรุดตัวของอาคารเกิดขึ้นบริเวณด้านล่างเป็นส่วนใหญ่จึงทำให้อาคารที่อยู่จุดอื่นนะฮะเขาบอกว่าก็ใช้งานบริการได้ตามปกติไม่มีผลกระทบกับประชาชนนะครับอ่ะนี่แหละฮะเดี๋ยวรอดูก่อนผมอยากจะให้ตรวจสอบโครงสร้างจังเลยอ่ะ
ครับ แต่ดูแล้วเสี่ยงเนาะ อันตรายจัง
ดูแล้วเสี่ยงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราวันนี้เราดูความคืบหน้ากันต่อนะครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้